เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า ว่าเลขเก้า